ตอนนี้ปีโป้ก็กำลังทำบุญนะครับ ใส่บาตรสวยขึ้นตลอดหลังจากใส่บาตรไปแล้ว กลับไปก็จะได้ร่ำรวยด้วย ทำบุญยี่สิบบาทจะได้ประมาณยี่สิบล้าน <laughs>
ถ้าองค์ไหนที่มีแบงค์แล้วมีจะไม่ใส่เหรอ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ปีโป้มาเที่ยวจังหวัดฉะเชิงเทราในครั้งนี้นะครับ ก็ได้เดินทางไปหลายสถานที่ หลังจากที่ได้เดินทางไปที่สถานีรถไฟชุมทางฉะเชิงเทราแล้วนะครับ ปีโป้ก็จะเดินทางไปที่วัดหลวงพ่อโสธรต่อเลยนะครับ เพื่อเข้าไปกราบไหว้ขอพรที่วัดหลวงพ่อโสธรนะครับท่านผู้ชม ตามปีโป้เข้าไปที่วัดกันเลยครับท่านผู้ชมครับ แม่น้ำบางปะกงท่าวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ
มันคืออะไรเหรอ โอ้ต้นไม้ โอ้ผักตบเหรอ
เมื่อกี้เราเดินทางไปสถานีรถไฟ
เฮ้ยนั่นไงหนูเห็นตรงนู้นอ่ะขอถ่ายหน่อย ไม่เอาจะถ่าย ถ่ายไม่ทันใจวัยรุ่น
<laughs>
จ้าถ่ายไม่ทันใจวัยรุ่นเลย
เอาเหรอถ่ายไม่ตั้งใจวัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นนี้ตัวที่นั่งอยู่นี่เหรอลูกใคร
ใช่แล้ว
ตัวไหนเนี่ย ตัวนี้เหรอวัยรุ่นตัวสีขาวๆนี่เหรอ นี่อ่ะหน้าตาวัยรุ่น
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
<laughs>
กินเปล่า
นี่ก็เป็นลานจอดรถนะครับ เราเข้ามาจอดรถที่นี่นะครับลานจอดรถวัดหลวงพ่อโสธร
นี่นะคะ
หิวข้าวยัง
อยากกินอาหารปลา
กินอาหารปลากระโดดลงไปค่ะ เดี๋ยวหว่านอาหารลงไปตาม
มันไม่มีอาหารขาย
<laughs> เขาไม่ให้เลี้ยงปลาตรงนี้ค่ะ
ไม่อะ
มันเป็นแม่น้ำกว้างปลามันหายาก เดี๋ยวก็กลัวคนมาจับปลา
ไป
ไปไปไหว้เข้าไปเลย พวกก็ไปไหว้เลย เอามายืนดูตรงนี้ก็ได้ คนเยอะไหว้ตรงนี้ก็ได้ไหว้แถวนี้ก็ได้เนี่ย คนเยอะโน่นเต็มไปหมด คนเยอะมากๆวันนี้ หลวงพ่อโสธรหาที่จอดรถยังจะไม่ได้เลย อ่ะนั่งไหว้ตรงนี้ก็ได้เอาไหว้ไกลๆนี้ก็ได้ไม่เป็นไรเราอ่ะไหว้พระสามครั้งพอ ไหว้สามครั้งกราบลงสามครั้ง โอเค โอเค เรียบร้อย อ่ะ
ไป
เราไปดูพระตรงนั้นก็ได้ โป้ถอดรองเท้าไว้ไหน
อืม
โอเคไป เดินไปหารองเท้า เราไปเดินดูพระปะเดินวนมาทางนี้โอ้โหเต็มไปหมดเลย โอ้โหหลายองค์มาก วางเรียงรายอยู่เต็มโบสถ์ไปหมด โป้จะทำบุญไหมล่ะใส่บาตรไหมล่ะเอาไปใส่เลย เอาตังค์ไปให้ทางโน้นมา ไป ไปทำบุญตรงนี้แหละจะปู่ล้วงหาตังค์ก่อนไม่ใช่ลืมกระเป๋าตังค์อยู่ในรถนะเอามาเอากระเป๋าตังค์ไปก่อนไปใส่บาตรก่อน โอเค หยิบเอาอันหนึ่งขันหนึ่ง ขันใดก็ได้เหมือนกัน ยกมาถังอ่า โอเคเอามาหยิบใส่
ทีละหนึ่งเหรียญเหรอ
ใส่บาตร ก็แล้วแต่เราจะใส่หยิบเหรียญสองเหรียญก็แล้วแต่เราเอาใส่เข้าไปเลยสองเหรียญสามเหรียญก็หยิบเข้าไปเลย อ่าหยิบใส่มาหยิบใส่มา หยิบใส่มาอ่าใส่บาตรมา อ่าเดินมา ตอนนี้ปีโป้ก็กำลังทำบุญนะครับใส่บาตร ใส่บาตรพระนะครับ ด้วยเงินเหรียญ
อันนี้
สลึงห้าสิบตังค์เอาใส่มาเร็วๆ <laughs> เอาใส่เข้ามาเร็วๆ โอ้โหเอาใส่เข้ามาเอา โอ้โหมีคนใส่บาตรกันเต็มไปหมดเลยนะครับ
โอเคได้ก็ได้
อ่าใส่มาครับใส่มา กลับไปแล้วจะได้โชคดีร่ำรวย ทุกคน คนที่เนี่ยก็สวยจะได้สวยขึ้น สวยขึ้นตลอดหลังจากใส่บาตรไปแล้ว กลับไปก็จะได้ร่ำรวยด้วย รวยขึ้นสวยขึ้นเอาไป หนุ่มๆก็หล่อขึ้น อ่า อ่า
ยังไม่หมดอ่ะ
เอามาใส่ต่อนี้ถ้ายังไม่หมดเนี่ยฝั่งนี้ยังมีเอาใส่ไปให้หมด เอาพี่ก็เดินก่อนถ้าเดินช้าพี่ก็เดินก่อน อ่าเดินมา
มะ โบเบ
หมดแล้วเหรอเอาหมดแล้วไปเก็บคืน เก็บคืนสถานที่ อ่าคืนสถานที่ โอเคอ่าคืน อือหือ เรียงรายเอาเดินดูโน่น เดินเข้าไปข้างในเลยอ๋อสถานที่ เรามาทุกวันนี้ก็ทำใหม่เนาะเยอะ
ใช่ โอ้ เริ่มตั้งแต่องค์นู้นอ่ะ
อ่าว่าเราเดินดู สถานที่ก็อยู่ข้างในข้างนอกก็จะมีพระ
ขอหยอดหยอด
เต็ม
ขอหยอดหน่อย
เรียงยาว
ขอเงินหยอดหน่อย ยี่สิบบาท
ทำบุญยี่สิบบาทจะได้ประมาณยี่สิบล้าน <laughs> โอเคเอา โอเค ใส่เข้าไปโอเคไปเดินกลับทางโน้น เดินออกทางโน้นเลย
ขอองค์นี้หน่อย
องค์นั้น
องค์นี้ไม่มีเหรียญเลยอ่ะ
เอาอีกเอาอีกองค์หนึ่ง
เอาแต่ตรงนี้ไม่มีแบงค์เลย
อ่าองค์นี้พอ
ให้แบงค์
โอเค
เอาแบงค์ไปเลย
อ่า โอเคเรามาทำบุญที่วัดหลวงพ่อโสธรเนาะวันนี้เนาะ หลังจากเข้าไปไหว้พระด้านในแล้วก็มาใส่บาตร
บ๊ายบาย
ไม่ใช่บายบายดิยกมือดิ เออยกมือไหว้เดี๋ยวไหว้พระไม่ใช่บายบาย
บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วย
ไม่บายบายไป ไปเดิน
ขอใส่องค์นี้หน่อย ถ้าองค์ไหนที่มีแบงค์แล้วมันจะไม่ใส่นะ
เออไปมีทางเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปเดิน
เลย อัน นี้มีแบงค์แล้ว
เดินวนเฉยๆเดินวนวนวน
อันนี้ก็มีแล้วสี่สิบบาท
อืม
อันนี้มีแล้วหกสิบบาท
อ่า อ่าเดินวนเดินวน
นี่ก็มีแล้ว
อ๋อ
องค์นี้ก็มีแล้ว
อืม
องค์นี้ยังไม่มีอ่ะ
อืมอ่าใส่ไปองค์นี้ยังไม่มี องค์นี้ยังไม่มีคนใส่อ่ะ
ยี่สิบ ยังไม่มี
อ๋อโอเคไม่มีใส่ไป
มีแค่หนูคนเดียว
โอเค อ่าได้บุญเยอะมาก
บ๊ายบาย
อ่าหวัดดีที่ไอ้ยกมือไหว้เออไหว้พระดิ
มีแล้ว
อ่า
โอเคมีแล้ว มีแล้ว
อ่า
มีแล้ว มีแล้วโอ้โหอันนี้มีเยอะมาก
อืม อืม
อันนี้ก็มีแล้ว
อืม
มีแล้ว มีแล้ว
อืม
ออกกัน ออกกัน
ออกไงออกแล้วนะโอเคไป เดินทางหน้าทางออกพอดี ผ่านเป็นไหมเนี่ยทางออก
หอหีบสระอางองู
อ้าวทางออกทางนี้เดี๋ยวค่อยวนเดี๋ยวค่อยวน
เออ ออ่างออ่างกอไก่
เดี๋ยวค่อยวนเข้าไปหารถด้านในออกทางนี้ออกนี้
คออไก่ คออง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 อ
อืม
คองององอไก่
อืม
ไก่กอไก่กอไก่สระอา
เราเดินกลับทางเดิม เราเข้าลานจอดรถเลย
เหรอ
อ่า หมดที่ไปละ เราไม่ได้เข้าอันนี้ตึกเขาสร้างใหม่ รถเยอะเดี๋ยวรถชน
นี่ไง ห้ามเอาหมาแมวเข้ามา
อ่า เขาบอกว่าห้ามอะไร
ห้ามเอาหมาแมวเข้ามา
ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเหรอ
เข้ามาแอนแอน
อะไร
แอน
พี่ไว้ไม่ใช่หมานี่พวก
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่
ทำไมไม่บอกเขาว่าพี่ไว้ไม่ใช่หมาเข้าได้
ใช่
ฮะ เออใครมองว่าพี่ไว้เป็นหมาวะ
หนู
เหรอ
And there was Captain Washington and gentle folks about him. They say he's grown so tarnal proud he will not ride without them.
Yankee Doodle, keep it up, Yankee Doodle dandy. Mind the music and the step, and with the girls be handy.
หลังจากเสร็จจากการไหว้พระขอพรแล้ว ปีโป้ก็ได้เดินทางมาที่ตลาดที่อยู่ใกล้ๆวัดหลวงพ่อโสธรนี่แหละครับท่านผู้ชม ก็มีอาหารการกินมากมายเลยนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือของเล่นนั่นแหละครับ ปีโป้ก็ได้ซื้อของเล่นกลับบ้านไปด้วยนะครับท่านผู้ชม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพกันเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมติดตามชมกันต่อว่าคลิปต่อไปปีโป้จะเดินทางไปไหนและไปจังหวัดอะไร ก็ติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย